ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีปีเก่าพี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาถึงวันที่ 31 ธันวาคม และพ่อก็เลยขอสวัสดีปีเก่า แล้วก็เราก็จะได้ต้อนรับปีใหม่นะครับ ข้อรำพึงของวันนี้ก็มาจากจดหมายของนักบุญจร ที่พูดว่า ในวาระสุดท้ายนั้นจะมีปฏิปักษ์ของพระคริสต์เจ้ามา แล้วก็ คนจำนวนมาก ก็จะเป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์เจ้า เพราะเหตุนี้เราจึงรู้ว่า เป็นวาระสุดท้ายเขาทั้งหลายออกไปจากเรา แต่เขาไม่ได้เป็นพวกของเราอย่างแท้จริง แต่ถ้าเขาเป็นพวกเดียวกันกับเราจริง เขาคงจะอยู่กับเรา อันนี้ท่านก็บ่นถึงคริสตชนบางคนที่เคยรู้จักพระเยซูเจ้าและก็เป็นพวกเดียวกัน ต่อมาก็แยกตัวออกไป เพราะคำสอนที่แปลกๆที่เขาเสนออย่างที่ทุกวันนี้เราก็เห็นมีคำสอนแปลกๆอยู่หลายเรื่อง วันสิ้นพิภพเอ่ยมีเหตุการณ์อย่างนั้นอย่างนี้เอ่ยและทำให้คนต้องไปดูหมอต้องไปหาหมอดู แทนที่จะไป หาหมอจริงๆก็เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็คิดว่ามีผีทำ ก็เลยทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในอำนาจของความไม่รู้แล้วก็ไม่สบายใจแล้วก็ไม่ได้รับยูกยาที่ถูกต้องทำให้แทนที่จะหายก็กลับอาจจะ ป่วยมากขึ้น นักบุญจอห์นนั้นก็พยายามที่จะบอกว่าคนที่ พาคนอื่นผิดนี่ก็คือคนที่เป็นศัตรูของพระคริสต์เจ้าและเป็นศัตรูของคริสตชน พวกเขาก็คือพวกที่ ต่อต้านกับพระคริสต์เจ้าพวกที่เป็นพระเมสสิยา ต่อต้านคำสอนของพระองค์ ต่อต้านพระองค์เอง แล้วก็นักบุญมัทธิวก็บอกว่า ประกาศกเท็จเทียมนั้น แล้วก็พระเมสสิยาที่เท็จเทียมอีกก็จะปรากฏมา เพื่อจะได้หลอกลวงประชากรของพระเป็นเจ้าให้หลงไป ฉะนั้นเราจึงต้องมี ความมั่นคง ในอุดมการณ์ยึดถือพระบัญญัติของพระเจ้าข้อความเชื่อของเรานะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น ก็เป็นพระวรสารที่ยาวพอสมควร ในบุญจรบทที่1เนี่ยพูดถึงเรื่องแสงสว่างที่เข้ามาในโลกก็คือองค์พระเยซูเจ้า แล้วก็บอกว่าโดยทางพระวจนะชีวิตอยู่ในพระองค์และชีวิตเป็นแสงสว่างสำหรับมนุษย์ และแสงสว่างส่องในความมืดและความมืดกลืนแสงสว่างนั้นไม่ได้ ถ้าจะว่ามาแล้วในโลกของเราก็มีสองค่ายค่ายหนึ่งคือค่ายแสงสว่างค่ายหนึ่งคือค่ายมืด ค่ายแสงสว่างนี่คือค่ายของพระเป็นเจ้าและค่ายมืดนั่นเป็นของปีศาจ ซึ่งพยายามที่จะหลอกลวงพยายามที่จะ แผ่ความมืดออกไปทำให้คนหลงทำให้คนเป็นคนเลว ทำให้มีการฆ่าฟันกันทุกๆวันมีการขายยาบ้ามีการไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือผลงานที่ปีศาจมันชนะใจและก็มนุษย์เราก็เป็นเครื่องมือนะครับพี่น้อง เมื่อเราพูดถึงแสงสว่างและก็ความมืดเนี่ยทำให้คิดถึงในสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟไม่มีอะไรมากมายแสงสว่างไฟฟ้าก็น้อยเนี่ยสมัยก่อนเขาขับเครื่องบินไปเนี่ยเขาไปได้อย่างไรบางทีก็ไม่มีเรดาร์ แล้วก็ไม่มีวิทยุด้วยเนี่ยนักบินที่ขับบินเครื่องบินไปเนี่ย เสี่ยงขนาดไหนพี่น้องว่านั้นนะ มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดเลยเพราะว่าไม่รู้จะลงเอยที่ประเทศไหนและจะลงเอยอย่างไรน้ำมันจะพอหรือเปล่า ก็มีคนเขียนเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาว่าการบินในกลางคืน นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ ไม่ได้พูดถึง นักบินที่ ขับเครื่องบินในเวลากลางคืนมากเท่าไหร่ แล้วก็ มันจะเปรียบเทียบอะไรกับองค์พระเยซูเจ้าล่ะ เพราะว่าการที่พระเยซูเจ้ามาเนี่ย ทำให้เกิดแสงสว่างทำให้มีความมั่นใจ นักบินในสมัยนั้นก็เป็นนักบินที่ เดินทางโดยไม่มี เรดาร์ไม่มีวิทยุ แล้วก็เสี่ยงทุกวัน ทุกวันนี้ก็เสี่ยงแต่ก็เสี่ยงน้อยมากเพราะว่ามีทุกอย่างที่เอื้ออำนวยพี่น้อง ฉะนั้น มันจึงเป็น เรื่องที่ เราจะต้องกำจัดความกลัวออกไป หลังจากที่พวกเรา ต้องมาเสี่ยง แล้วก็ต้องหาความมั่นใจให้ได้ ว่าในการเดินทาง กับพระเยซูเจ้าในเวลากลางคืนนั้น ก็คือเวลาที่บางทีพวกเราเองก็ มีความลำบากใจ เราก็ไม่จะต้อง เสี่ยงกับพระเยซูเจ้า เวลาที่เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา มีคนถามว่า แล้วเสี่ยงกับพระเยซูเจ้านั้น มันไม่มีทางที่จะพลาดบ้างหรือ นักบุญยอห์นก็บอกกับเราว่าพระองค์เป็นแสงสว่าง ที่บางครั้งก็มีเมฆมาบัง เวลาเมฆมาบังก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแสงสว่างไม่มีดวงอาทิตย์มีแต่บางทีเราจะถูกทดลองไประยะหนึ่ง และหลังจากที่พวกเราได้เห็นแสงสว่างเราก็จะเดินทางต่อไป เพราะคนที่เป็นผู้กำชะตาของพวกเราในฐานะนักบินที่เก่งกาจนั้นก็คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี ตามที่เขากำหนดไว้ เราก็เดินทางมาครบแล้ว365วัน นอกจากเราจะมาดูแล้ว มาดูว่าในอดีตของเราในปีที่ผ่านมานี้ เราได้ทำอะไรที่พลาดพลั้งบ้างไหมแล้วเราก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับปีที่จะมา เราต้องขอโทษต่อพระองค์ แล้วก็ถามอีกว่าเราได้ทำอะไรดีบ้างไหม เราก็จะเห็นว่ามีหลายอย่างที่เราได้อุตส่าห์พยายามลงทุนลงแรง เป็นต้นในด้านพัฒนาชีวิตเนี่ย เราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ สิ่งต่างๆที่เราได้พัฒนามา เหลียวไปทั้งหลังแล้ว มันก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันและอนาคตนั้นเรายังสามารถที่จะทำได้อีกหลายอย่าง ขอให้พี่น้องได้มีกำลังใจ ในการที่จะเดินไปกับพระเป็นเจ้า ถ้าอ่านพระคัมภีร์ทุกวันพี่น้องก็จะเห็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ถ้าพี่น้องสวดทุกวันพี่น้องก็มีกำลังในการที่จะเดินทางต่อไป พ่อก็ขอให้ปีเก่าผ่านพ้นไปด้วยดีและขอให้ปีใหม่จงเป็นของพี่น้องทุกๆท่าน เป็นปีแห่งสันติเป็นปีแห่งความเข้าอกเข้าใจเป็นปีแห่งการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นปีที่พวกเราจะประชุม BEC ให้มีรสชาติและให้มีความหมาย หลายๆครั้งที่เขาถามพ่อว่าที่มีสังทะแรของเราทำอย่างไรที่เราถึงได้มีกลุ่มขึ้นมามากมาย พ่อก็บอกกับเขาตรงไปตรงมาว่ามีบางกลุ่มนั้น เขาก็เข้มแข็งที่บางกลุ่มก็อ่อนแอ และบางกลุ่มนั้นก็ยังเดินต้วมเตี้ยมอยู่ ฉะนั้นเราจึงต้อง พี่น้องครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างครอบครัวยังไม่พอเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่บ้านด้วย เพื่อจะทำให้บ้านของเรานั้นเข้มแข็งในด้านความเชื่อและศีลธรรม ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์